การที่เราแปลงจากที่นามาทำสวนไผ่เนี่ยพี่มันลงทุนเยอะไหมครับตอนแรกเนี่ย
ไม่เยอะครับก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่ผมบอกครับเอามาสามสิบต้นเราก็มาขยายของเราเองครับ
ครับ อืมเอ้าแปลว่าพี่ก็ขยายของพี่เองใช่ไหมพี่
ใช่ ครับตอนนี้ขยายไปนู่นครับปีแปลงสองอีกครับ
อ่ะฮะยางนอเนี่ยเขาขายกิโลเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ทั้งสวนเราขายห้าสิบบาทครับแต่ตามท้องตลาดแต่ละสวนไม่เหมือนกันครับเขาวิ่งถึงแปดสิบครับต่อโล
ครับ อืม อืมโอ้นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากขายหน่อได้แล้วเนี่ยมันจะมีแบบว่ารายได้พวกแฝงพวกขายพงขายพันธุ์อันนี้พี่ได้ขายกับเขาไหมเอ่ย
ขายก็จะเป็นเง่าช้ำเลยครับของผมหลักๆก็จะมีสี่เบอร์ครับเบอร์สามก็หนึ่งร้อยบาทแล้วก็เบอร์สอง สองร้อยบาทมารับที่สวนก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เบอร์เก้า
ครับ
ห้าร้อยบาทมารับที่สวนก็สี่ร้อยบาท
อืม นอกจากเง่าแล้วมีอะไรอีกพี่
ก็จะเป็นตุ้มตอนครับกับกิ่งชำ
ไหนตุ้มตอนแบบไหนพี่
ใช่นี่ครับ
อย่างนี้
แต่เราชำพร้อมแล้วครับพร้อมปลูกครับ
อืมผอมปลูกแล้วแบบไปลงปลูกได้เลย
ใช่ ครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ
อือฮึ
คือเง่ามันก็จะราคาสูงครับ
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับคือชำพร้อมปลูกเลย
ครับ ก็ไปไปขยายพันธุ์ได้เหมือนกัน
ได้ครับแต่มันจะช้ากว่าเง่าหน่อยครับ
อืม อืมครับ
ครับผม
ไปอีกทางเรื่องหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะปลูกไผ่เนาะแต่อาจจะงบประมาณน้อยก็เลือกไอ้ตุ้มตอนนี้ไปปลูกก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะใช้ระยะเวลา
ครับผม ใช่ใช่ ได้ครับเป็นทางใช่
ครับผม
มันจะช้ากว่านี่ประมาณปีกว่า
อือฮึ
ปีครึ่งถึงสองปี